สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโด Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางนะครับแพ็คสวิตดับเบิลวิงนะครับความสามารถของมันก็เมื่อเริ่มการทอยเต๋านะก็จะมีโอกาส 75 เปอร์นะครับเลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับ มีเบิ้ล 30 เปอร์ให้นะครับเมื่อเบิ้ล 3 ครั้งนะก็จะมีโอกาส 85 เปอร์นะครับ ไปที่ไหนก็ได้นะครับนะ ผมจะเล่นกับตำนานเอวานะเซตที่ผมจะเล่นก็มีจี้ใหม่นะครับ หมวกไทเทเนียม paint board แล้วก็ รองเท้านินจานะเดี๋ยวเราเอาไปลองเล่นดูนะครับดูสิว่า มันจะ work หรือเปล่านะจี้ใหม่ถ้าเอามาเล่นกับตำนานเอวานะ เดี๋ยวเอาไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับแชมเปี้ยนลีกนี่ก็ ด่านลูกโป่งนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกมเศรษฐีหรือคนกลางที่ไว้ใจได้ทางร้าน NY ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับสนใจก็กดลิงก์ติดต่อร้านที่ใต้คลิปได้เลยนะ มา ว้าว
มาดูกันว่าใครจะได้
<laughs> เจอกับ มลียูด้วยนะว้าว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 
เป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ราย
โอ้เขาเอากันวิกมาด้วยนะ ยันแล้วยันแล้ว
Double
เนี่ยถ้าใครเนี่ยไม่อยากจะใส่หมวกไทเทเนียมนะก็ใส่หมวก พวกหมวกหุ่นเลกาก็ได้นะครับหมวกหุ่นเลกาก็ได้นะ
Double 12
ผมเนี่ย <laughs> เลือกนะเลือกหมวกไทเทเนียมนะกะว่าจะมาลักไก่จบวิกให้ไวไง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
11
อนุบิสอนุบิสไปแล้วนะครับอนุบิส เอว่านี่เริ่ม turn นะก็จะมีโอกาส 55 เปอร์จะ warp ไปในแถวใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ warp นะครับ ทอย12ไปก่อน
12
ฟับ ติดตั้งบอร์ดรักษาความปลอดภัยผมจะเล่นลาย2นี่แหละ ฟับ ก่อสร้างฟับ
ตาฉันแล้ว
เมล็ดออกปะเนี่ยเมล็ดออกนะเมล็ดออกนะเดี๋ยวผมจะเบิ้ล2ได้ไหมเบิ้ล2ได้ไหมถอยสดนะครับถอยสดนะเบิ้ล2ไม่ได้ออก4ฟับ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลนะครับเบิ้ล อีกครั้งเพื่อไปที่ไหนก็ได้นะ85 เปอร์ไปไหมไปไหนก็ได้ไหมไปนะครับไปนะครับปั๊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 บ ไปแล้วนะครับถ้าเราก่อสร้างแล้ว เมล็ดนะครับเมล็ดมันออกนะมันก็จะจบ มันก็จะจบวิกได้นะครับ one turn เลยนะ มา ถ้า <laughs> เมล็ดพันธุ์ไม่สุ่มก็อาจจะโดนกันวิกก็ขังได้นะมาฟับโอ้โหเมล็ดไม่ออกนะเมล็ดไม่ออกโดนกันวิกก็ขังไปแล้ว เป่าฉุบเอ้ย มา อ้าวเป่าฉุบชนะนะครับเป่าฉุบชนะ เอาเมืองไหนดีวะเอาเมืองนี้แล้วกัน เขาจะมาตัดเมืองได้ไหมเบิร์น12นะครับโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง ไงเอ่ยยังไงเอ่ย ถอยสิ <laughs> โอ้ ยูรินะนี่ โหดมากนะเซตเนี้ยเซตของอนุบิสนะครับมี buff ไหมเนี่ย เปิดเทศกาลไหมเนี่ย กำลังเลือกจัดเทศกาลเอาเลือกนะครับเลือกตรงนี้ ดักด้วยครับลื่นปื๊ดไปทีนึงเราโอ้โหเอ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นวะทำไมโดนยึดเมืองวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูออฟเขาก่อนนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่จานโอกาส10 เปอร์ได้ละโอ้โหโดนนะครับโดนยึดเมืองไป10 เปอร์นะครับบ้าสุดยอดเลย <laughs> เดี๋ยวเราเอาใหม่ เบิร์น2ได้ไหม เบิร์น2ไม่ได้นะครับออก4สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์คไว้ก่อนฟับ โอ้โหดูกระปี้เขาออกนะอันนี้รองเท้านินจานะครับรองเท้านินจากลับเมืองนะครับรองเท้านินจากลับเมืองฟับ เดี๋ยวผมจะทำไงดีวะ เบิ้ล12ได้ไหมเบิ้ล12ไปก่อนนะครับเบิ้ล12ไปก่อน เบิ้ล12ไปก่อน เดี๋ยวเราจะเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะ เบิ้ล3ครั้งไปไหนก็ได้ไหมเนี่ย ไปไหนก็ได้นะครับเบิ้ล3ครั้งไปไหนก็ได้ก็ดีอยู่นะฟับ เราจะเล่นลายนี้แหละ ติดตั้งบอร์ดรักษาความปลอดภัย เคลื่อนย้ายไปแถว ปั๊บ แล้วเราก็ก่อสร้างนะรองเท้านินจากลับเมืองไหมเนี่ยปั๊บรองเท้านินจาไม่กลับเมืองนะ แม่น่าเสียดาย <laughs> เรา กระดาษไหมเอ้ยโอ้ยออกกันไกลรัวๆนะฝ่ายตรงข้ามเอา ยังไง ยึดเมืองเรานะครับยึดเมืองเรายึดเมืองนี้ เอาไงเนี่ย อนุบิสตัดใจถอยก้าวไปทีนะ โอ้โหแป้นติด <laughs> สุดยอดไปเลย โดนก๊อปปี้ผมออกนะ เริ่ม turn ไปแถวนะครับเริ่ม turn ไปแถว แย่แล้วว่ะ ฟับไปทีนึงคือไปลงตรงนี้ไม่ได้นะ ติดหมอกนะเดี๋ยวมันจะติดหมอกเดี๋ยวผมจะไปไงดีวะเนี่ย หมวกผมยังอยู่ครบใช่ไหมเอาเราไว้หมวกอยู่ครบเหรอเบิ้ล12ไหมเฮ้ยแต่เบิ้ลดีอยู่นะเนี่ยผมทอยไงก็เบิ้ลนะครับเบิ้ลนะครับเบิ้ล ฟับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2ได้ไหม เบิ้ล2นะเบิ้ล2ฟับ ติดตั้งบอทรักษาความปลอดภัยฟับเอาลายเนี่ย เป <laughs> ลี่ยนมาเล่นลายดึกละ เคลื่อนที่ไปแถว ฟับ เปลี่ยนบอร์ดออกนะเปลี่ยนบอร์ดออก
ได้แล้ว
ฟับเราไม่สร้างนะเราไม่สร้าง คือสร้างอะไรมาเดี๋ยวโดนก๊อปปี้เขาสร้างคันไงกลับเมืองนะกลับเมือง กลับเมืองใช่ไหมกลับเมืองใช่ไหมฟับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ออกอ้าวกันวิกไม่ออกนะกันวิกก็ไม่ออกนะเราทอย3ไป
3
ติดตั้งบอร์ดรักษาความปลอดภัย ไปแถว โอ้โชคดีนะกันวิกเขาเหลืออยู่ครั้งนึงแล้วไม่ออกนะไม่งั้นน่ะ <laughs> โดนไปแล้วเรา
ยึดเมืองได้แล้ว ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ผ่านไปเกมแรกนะครับ อีกสตาร์ดิ อีกสักตา สักตาหน่อย เจอกับอะไรเนาะเอ้าล้มเหลวอะไรเนี่ย มาอ้าวเจอกับเอวาด้วยกันนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอวาด้วยกัน โว้วไม่ได้ใส่กันวิกมานะ
แรก
ได้ถอยก่อนนะได้ถอยก่อน
ต้อนรับสู่ไลน์
ว้าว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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูกันนะ อ๋อเขาไม่ได้ใส่จี้ใหม่มานะเราใส่จี้ใหม่มา <laughs> เอ้ยแล้วเอ้ยเดี๋ยวมัน warp กลับหลังได้ไงวะเนี่ย bug นะอย่างเงี้ย ตามหลักแล้วมัน warp ไปได้แค่ข้างหน้านะแต่เนี่ยมัน warp กลับหลังได้อันนี้คือ bug นะครับคือ bug คือเขาไม่มีกันวิกใช่ไหมเรารีบจบวิกเลย เราต้องรีบจบวิกแล้ว ฟับโอ้โหเมล็ดออกนะเมล็ดออก6 4ได้หมดเลยนะครับ6 4ฟับเมล็ดออกไหมเมล็ดไม่ออกนะอ้าวไม่กลับหลังนะไม่กลับหลังเดี๋ยว ผมต้องเบิ้ล ไว้ก่อนเบิ้ลไว้ก่อนถ้าเมล็ดมันสุ่มนะเราเบิ้ลอีกทีนึงแล้วเราก็จะจบได้ไง รองเท้านินจาว่าไง ฟับรองเท้านินจากลับเมืองนะครับรองเท้านินจากลับเมืองเฮ้ยไม่สุ่มสร้างอันนี้หน่อยเหรอ ไม่สุ่มสร้างเมล็ดหน่อยเหรอสุ่มสร้างเมล็ดไหมนี่นะครับสุ่มสร้างเมล็ดเดี๋ยวเราเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับเบิ้ลอีกครั้งหนึ่ง เบิ้ลอีกครั้งหนึ่งไปไหนก็ได้
12
เยี่ยมไปไหนก็ได้นะครับ เป็นไงเป็นไงจี้ใหม่
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แพ็คสวิตดับเบิลวิงนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันจะมี ลิลลี่นะครับลิลลี่หรือ จีวอนนะครับที่จะได้ใช้กับจี้นี้นะ ถ้านะครับถ้าใคร อยากจะทำเก็บไว้ก็ทำได้แต่ถ้ารอจี้ dark ดีกว่าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหรือจะใช้หมัดสวิตไปแทนก่อนก็ได้นะอยู่ที่คุณต้องการจะเล่นนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย